SDRadioOnline.
สวัสดีครับ ผม PJ Ju นะครับสนุกรรัตนาชาตรีมารายงานตัวแล้วนะครับ เช้าๆแบบนี้วันนี้อากาศสดใสดีจริงๆ เรียกได้ว่าวันนี้อากาศไม่เหมือนกับเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานนี้ทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ดีๆฝนก็ตก เดี๋ยวก็หยุดตก เอาละครับ และก็แน่นอนอยู่กับผมนะครับ ทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการกีฬา ลูกฟุตบอล ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งผลการแข่งขันตารางคะแนนจากลีกชั้นนำทั่วโลกเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึงเวลา 12 น.และผมก็ยังจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 32 ทีมด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย ผมขอเริ่มกันที่สรุปผลการแข่งขันคู่ดังๆ คู่บิ๊กแมตช์นะครับ จากลีกอังกฤษก่อนเลย โดยเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับนกขมิ้นสีเหลืองนอริชซิตี้นะครับไปได้แค่1-1นะครับ แล้วก็คู่ที่2นะครับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดรังต้อนรับควีนพาร์คไปถึง3-1นะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับเป็นคู่ระดับบิ๊กเลยทีเดียวเรียกได้ว่า ใหญ่ที่สุดแล้วลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับซึ่งนัดนี้เนี่ยนะครับปืนใหญ่สามารถยิงกระสุนออกได้แล้วนะครับหลังจากที่2นัดเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอ นัดนี้นะครับยิงไปถึง2-0นะครับจาก2นักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่ลูคัสโพเดลสกี้นะครับจากปีกชาวเยอรมันนะครับและซานติกาซอล่านะครับมิดฟิลด์กระทิงดุนะครับ ทำให้อาร์แซนเวนเกอร์เนี่ยถึงกับเอ่ยปากชมว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยน่าจะทำให้ทีมแฟนบอลเนี่ยได้เชื่อมั่นในฝีเท้าของพวกเขาว่า เล่นได้ดีพอสำหรับทีมนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งลืมนะครับว่าโอลิวิเยชีรูเนี่ยยังยิงไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่ย้ายมาหรือว่าจะมีดีแค่ว่าชื่อดาวซันโวลีกเอิงนะครับ เอาละครับคู่สุดท้ายนะครับเรียกได้ว่า น้องใหม่เซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าใครได้ติดตามดูเนี่ยก็จะได้รู้เลยว่าคู่นี้เนี่ยมันจริงๆเพราะว่ามีดราม่าเกิดขึ้นมากมายผีโกงตายรวมทั้งแฮตทริกของโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ เอาละครับน้องใหม่เนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับในนาทีที่16นะครับแต่ว่า RVP ของเรานะครับยังยิงช่วยกลับมาได้ไวนะครับในนาทีที่23ครับครึ่งหลังนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ได้ประตูไวเช่นเคยครับในนาทีที่56แล้วก็ดูท่าเนี่ยเกมก็น่าจะเข้าเป็นของเซาท์แฮมป์ตันแล้วแต่ว่านะครับนาทีที่69ครับ <coughs> RVP โดนเสียบนะครับที่กรอบเขตโทษนะครับทำให้กรรมการเนี่ยเป่านกหวีดได้เป็นจุดโทษเรียบร้อยครับแล้วก็เป็นโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษแต่ทว่านะครับ ยิงไม่เข้าครับลูกนี้โอ้โหนาทีนี้นี่แบบแฟนบอลทั้ง RVP เองก็คงหมดกำลังใจแล้วล่ะนัดนี้แพ้แน่นอนแต่ทว่านะครับเกมยังคงดำเนินต่อไปครับจนถึงนาทีที่87นะครับ RVP ยิงประตูตีเสมอให้สำหรับทีมได้สำเร็จนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับผีแดงโกงตายนะครับกลับมายิงในนาทีที่90นะครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บขึ้นนำเฉยเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็รวมทั้งนะครับเป็น แฮตทริกแรกของเขานะครับของโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับรวมทั้งยังยิงไปแล้วถึง 4 ประตูนะครับขึ้นนำเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมกับมิชูนะครับ เอาละครับตอนนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเรียกได้ว่าสนุกสุดมันกันจริงๆ แล้วก็ใครนะครับที่ไม่ได้ใครที่พลาดโอกาสไม่ได้ดูนะครับผมแนะนำว่าให้ไปหาไฮไลท์ของแต่ละแมตช์มาดูให้ได้เลยนะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการพูดคุยแชทขอเพลงกับ PJ ได้ที่ www.facebook.com/sdradio และ twitter.com/sdradioonline เว็บไซต์หลักของเราครับ radio.sd.ac.th เอาละครับเดี๋ยวพักฟังเพลงกันสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังผลการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อนะครับ